ท่านพี่คะ ท่านพี่เอา ดอกไม้อะไรมาคะ เมลจามเลยค่ะเมื่อกี้ ยังไม่ถึงวันวาเลนไทน์เลยนะคะ เมลอาเชียวก็เพราะท่านพี่นั่นแหละค่ะ เพราะท่านพี่ไปเด็ดดอกแอปเปิ้ลมา เอาดอกที่ติดอยู่บนหัวเมลให้พอดีแอบเด็ดมา ท่านพี่คะ เด็ดมานี่ขออนุญาตใครหรือยังคะ งั้นท่านพี่ไป ท่านพี่จะไปไหนคะ ไม่กลัวแมว ไม่กลัวแมวต้องเดินกลับบ้านคนเดียวหรอคะ4 ทุ่มแล้วอ่ะ มาเดี๋ยวจะไปส่งแมวกลับบ้าน ยอมเดินไปด้วยก็ได้ แต่ว่า ยอมเดินแค่ครั้งนี้ครั้งเดียวแล้วกันนะ ไหนๆก็ดึกแล้วจับมือกันเดินกลับบ้าน ทำไมแมวต้องจับมือกับท่านพี่ กลับบ้านด้วยล่ะคะ แต่ว่ามันก็มืดแมวก็กลัวนะคะ แมวก็กลัวอยู่แหละ แต่จะให้ยื่นมือไปจับมันก็ ไม่ดีมั้งคะ แมวจังทานข้าวหรือยังคะ แมวก็รอไปกินกะเพรากับท่านพี่อยู่นี่ไงคะ ฮ่า กะเพราเนี่ยเมื่อไหร่เราจะไปกินด้วยกันสักทีมัวแต่ยืนทะเลาะกันอยู่นั่นแหละ ร้านปิดแล้วมั้ง3 ทุ่ม ตอนนี้4 ทุ่มแล้วค่ะรุ่นพี่ ร้านปิด รุ่นพี่ก็ต้องทำให้แมวกินสิคะ ก็ชวนแล้วเธอไม่ไปอ่ะ เมลบอกตอนไหนว่าเมลจะไม่ไป เมลบอกพี่ตอนไหน ก็เมลจะไม่ยอมจับมือท่านพี่สักทีอ่ะ แล้วทำไมเมลต้องจับด้วยอ่ะ เมลท่านพี่เป็นใคร แล้วทำไมเมลต้องจับมือท่านพี่ด้วยคะ เสียใจมาก ท่านพี่เสียใจอะไร ท่านพี่เสียใจอะไรคะ ท่านพี่ถึงท่านพี่จะร้องไห้ ท่านพี่จะน้ำตาไหลอะไรขนาดไหนอ่ะ แมวก็ไม่แคร์เลยสักนิดเดียวนะคะ แต่ถ้าไม่ร้องไห้ก็จะดีมาก ขี้เกียจมานั่งซับน้ำตาให้นะ เอาล่ะจะไปกันได้หรือยังคะ ท่านพี่รอนานแล้วนะคะ ท่านพี่อยากกินกะเพรากับน้องสาวขี้ซึน ปาปา ไปก็ได้ค่ะ ไปกินก็ได้ค่ะ แต่ไม่จับมือนะ ไปกินด้วยกันก็ได้ แต่ไม่จับมือนะ แมวอ่ะ จริงๆก็ไม่ได้หิวเท่าไหร่ แต่ว่าขอสั่งแบบว่ากะเพราถาดกินคนเดียวแล้วกันนะคะ ส่วนท่านพี่ก็กินจานเล็กๆไปก็แล้วกัน งั้นเดี๋ยวเลี้ยงเองแมวกินได้เต็มที่เลย แมวสั่งกะเพราถาดแล้วกันค่ะ กินคนเดียวด้วย ไม่แปลกแต่ที่แมวกิน แมวไม่ได้หิวเลยนะคะแมวไม่ได้รู้สึกว่ามันหิวขนาดนั้นเลยนะคะ เดี๋ยวป้อนให้ครับ มาป้อนอะไรคะ ไม่อายคนในร้านบ้างเหรอคะ คนในร้านเขามองกันเต็มแล้วจะมาให้ปงให้ป้อนอะไร มันไม่ดีนะแถมในชุดนักเรียนด้วยนะคะ คุณครูฝ่ายปกครองต้องจับแล้วค่ะ